<laughs> ไอ้เจ้าลูกชายก็เอา ของมาให้เพื่อนเขากิน นู่น อันนั้นมาให้เพื่อนเขากิน นั่นเอากินดีๆเปล่าเปล่า เปล่าอย่าไปทำเขาลูก เออ มึงเท่กว่าเขาอะ ลีลาเยอะอะมึง สุดยอดแล้ว ความหล่อ <laughs> ลมวันนี้ก็ดีนะครับแถว บางบ่อ เจ้าลูกชาย ดึกก็ไม่ไม่นอนหรอกรอพ่อ นู่นนี่กินอะไรอร่อยต้ม โครงไก่มาให้เขาสองโครง พากันกิน นี่ ธรรมชาติของ สิ่งมีชีวิต ทำยังไงก็ ขอให้ เรียกอะไร ขอให้มีชีวิตอยู่บนโลกนี้